สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft อีกเช่นเคย เดี๋ยว ตายห่าแล้ววัวเดิน เอ้า กดแลก เอ้า แลกอีก อื้อหือ เข้าใหม่เลย ลองเอาโหมดนี้ก่อนนะจ๊ะ อย่าบอกว่าไปเกิดใหม่นะ จะเป็นลม เอ้ย ชีวิตนี่แม่ง สวยมาก เดี๋ยวจะเสียงหนึ่ง เอ้ย ชีวิตนี่มันสวยมากเลยอะ อารมณ์เสียมากอะ ชิบหายแล้วไง จุดเดิม ไหน อุตส่าห์สร้างเสร็จแล้วว่า โอ้ย จะเป็นลม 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 ลม เป็นว่าบ้านไม่ต้องสร้างมั่งแล้ว หาที่เดินนี่แหละ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไปโหมดซูวาวแล้วกันนะฮะ อันนี้คือโหมด เราจะเอาโหมดซูวาวเนี่ย ดื้อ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  ดื้อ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  เฮ้อ ไปสร้างใหม่ ผมจะไม่สร้างนะ Fuck โอ้โห เลือด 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 เลือดหายไปหมดเลยอะ เลือดหายไปหมดเลยอะ มีไผ่กินด้วย งำงำ อุ้ย มีไผ่กินได้ปะ เอาไม่ได้ มีแต่ทุบ ไผ่พงศธร หน่อไม้ หน่อไม้ปิ้ง หน่อไม้ปิ้ง หุบปากไปก่อน บอกว่าอะไร เดี๋ยวเถอะ แล้วเลือดมันก็เพิ่มด้วยนะ เราจะไปหาคุณซอมบี้กันนะฮะ น้ำมันไปไกลจังเลยอะ หา มึงสร้างเป็นอะไรเนี่ย เอาหรือเป็นลิง หรือมันจะเป็นอาซิกาเซียวบอลหรือดิ ไม่เอา ไม่เข้าไปในป่า งูใน Minecraft มีหรือเปล่า น้ำมันอีแกะ เดี๋ยวนะ แกมันไอตัวที่ฉันเกลียดที่สุดในโลก แกมันบ้า แกมันแรด สังคมมันไม่ต้องรับแก จะเป็นไรล่ะฮะ ไปขี้อะ ไปขี้ดิไป ได้บล็อกดำมาหนึ่ง เอ ฉันว่าฉันเห็นแกะสีขาวอยู่นะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูเจอนะ กูจะเอาไฟไล่ฟาด นู่นเองเหรอ นู่นเองเหรอฮะ เอาเย็นแล้ว เวละ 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 เสียงมันแอ๊กมากเลย แอ๊กคาราบาว เออ แก เออ ฉันขอหน่อยนะ สามบล็อกนี้จะทำอะไรได้บ้าง ทำอย่างนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็ได้เป็นอย่างนี้ เออ ถ้าจะหาและสร้างบ้านเองนี้คงจะง่ายๆ แต่ไม่มีไฟมึงจะเอาไงล่ะฮะ ไม่มีไฟอ่ะ <gasps> โอ้ ตอนนี้นะคะก็เดินมา โอ้ย มะเขือเทศแดกได้ปะวะ มะเขือเทศแดกได้ปะ เอาหิน มันแดกไม่ได้ เจอแกะอีกแล้ว เราจะเอาไปอิฐมาจากแกะนะคะ ส่วนหัวใจนะ ก็ให้มันเปินเปอไปนะ ไอ้บ้า ไอ้แกะบ้า มา โอ้ย ตูดมันหันตูดที่กูเลยเหรอ ฮะ ฮะ เอาอีห่านี่ อ๋อ ทำไมโหมดซูวามันง่ายอย่างนี้ ฆ่าแกะ เอา เออ อยู่ไหน เออ ได้อิฐมาสามอิฐ แล้วส่วนแกล่ะ ฉันหนีก่อนละ หนีบ้ามึงไงอีห่า จะหนีไปไหน แกก็ด้วย อย่าทำงานเยอะ ไอ้แกมันนกบ้านี่นะ แถวบ้านฉันก็มี ได้ขนนกกับอันนี้มาเนี่ย เฮ้ย อารมณ์อ่อนแอ ก็เพราะหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ แกะกูละหามึงอยู่ไหน เราจะมาล่าซอมบี้ตอนมืดกันเลยนะฮะ เรียกอีกอย่างก็คือหนีนะเพราะเรามีแกะเท้าดำจะเข้ามาไหมล่ะ เข้ามาตายอ่ะ พี่กับรักพี่ เฮ้ย สีไม่เหมือนกันนะ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ ท้องฟ้าจะมืดเสียที ผิดกับรัก รักจนปวดใจ ผิดกับรัก เผาหัวใจไหม ผิดกับรัก รักจนปวดใจ ผิดกับรัก รักจนปวดใจ แพ้พ่าย ดิน น้ำ ลมและไฟ ไม่สวยงาม ไม่เป็นไร ชีวิตของมึง ตกกำมือของกูแล้วนะ มึงคิดว่ามึงวิ่งเร็วขนาดนั้น มึงไม่ไปแข่งโอลิมปิก กูหามึงไม่เจอแล้ว ไอ้หมูเหี้ย เดี๋ยวกูเจอนะ มึงจะโดนแน่ ไม่ใช่น้อย นี่มันสวรรค์หรือไงเนี่ย เฮ้ยวัว ฉันจะมีอะไรให้แกอะ ถอย อีห่าถอย กูจะพามึงไป แกะค่ะ แกะ แกะมานี่ค่ะ จะลงบ่อไหน บ่อนี้ก็ได้อะ เอาอีห่า พูนไปพูน เอ๊ะ อารมณ์เสียเนี่ย วัวเหรอ เออ ไป ไม่ ทำไมมึงไม่ตกวะ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ กูว่าจะตายเพราะมือกูเนี่ย กูอยากเห็น ฆ่าเขาตัวเราตายเอง ไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เนื้อไก่ก็ไม่ได้แดกนะฮะ ก็ไม่แคร์สักเท่าไหร่เนี่ย บ๊ายบายฮะ